ทำไมนะ พูดใหม่แม่ไม่เข้าใจ ทำไมเอาพูดใหม่สิทำไมนะ เอาพูดสิทำไม
อืมอืมหวาน ตอนน้องหวานอ่ะก็ใช้มาวุ่นวายกับหวานนะ
อ่าวุ่นวายยังไง วุ่นวายยังไง บอกแม่สิวุ่นวายยังไง
นอนเมื่อที่นอนไม่ได้ซื้อเงินของกินหนังอะไรนะเมื่อเจ้าตอนนั้นเมื่อเจ้าซื้อป๊อปคอร์นให้น้องแล้วว่าฉันก็มาวุ่นวายเอาน้ำมาเทใส่อ่ะ
เอาน้ำเทใส่ป๊อปคอร์น
ได้แล้ว
แค่นี้เหรอ
แล้วก็ต่อไปก็ให้น้องเทออกอ่ะ เทออกทั้งสองสามรอบ
พ่อเทน้ำใส่ป๊อปคอร์นฝันว่าพ่อเทน้ำใส่ป๊อปคอร์น
ได้แล้ว
แค่เนี้ย เหรอ แค่นี้เหรอ
แล้วพ่อก็ทำให้น้องตัวเปียกด้วย
ฝันเมื่อกี้เหรอเนี่ย
ได้แล้ว
ฝันเมื่อกี้
ได้แล้ว
ฝันว่าพ่อเทน้ำใส่ป๊อปคอร์น
ได้แล้ว
โอ้ยแค่ฝันเอง ไม่เห็นมีป๊อปคอร์นที่ไหนเลย ไหนล่ะป๊อปคอร์นลูกไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีป๊อปคอร์นอะไรเลย ที่ไหนล่ะหนูฝัน พ่อจะเอาน้ำไปเทใส่ทำไม อ่ะเงียบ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  มามาขึ้นมาหาแม่มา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  มามาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่ มันไม่มีป๊อปคอร์น มามามาลุกมาหาแม่สิมาหาแม่สิ หนูฝัน หนูฝันว่าหนูแม่ซื้อป๊อปคอร์นให้ใช่ไหม แล้วพ่อเทน้ำใส่ป๊อปคอร์น เหรอ เหรอคะ ของกินน้องเปียกเหรอคะลูก เหรอคะ ป๊อปคอร์นน้องเปียก โอ้ ป๊อปคอร์นน้องเปียก